สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ พี่สุดาศรีพาใครมาเนี่ย
คุณหมูนะคะปิยดาธีระแก้วค่ะ
อ๋อ คุณหมูแนะนำตัวนิดนึงสิครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันปิยดาธีระแก้วนะคะ ดิฉันเองเนี่ยก็ปกติแล้วก็เปิดร้านสปาอยู่แถวสุขุมวิท ยี่สิบสอง นะคะ ในช่วงที่เราเปิดสปาเนี่ยเราก็มีกลุ่มลูกค้าที่รักสวยรักงามรักสุขภาพอยู่แล้วนะคะ ดิฉันก็ได้มองหาว่าจะมีสินค้าอะไรดีๆมาตอบสนองลูกค้าที่ร้านเราบ้าง ก็ได้สรรหาแล้วก็ได้ได้รับการแนะนำนะคะ ให้รู้จักสินค้าของ ดี Network นะคะ
อื
ซึ่งจากการทดลองใช้เนี่ยมองเลยนะคะว่าเป็นสินค้าที่เป็นนวัตกรรมที่สุดของประเทศไทยณปัจจุบันนี้นะคะ
ม
ดิฉันก็ได้ทดลองทานทดลองใช้ผลิตภัณฑ์ต่างๆนะคะ จนมองเห็นว่าเราน่าจะทำเป็นธุรกิจสร้างรายได้ให้เราอีกอาชีพหนึ่งนะคะ ทุกวันนี้ดิฉันก็มุ่งมั่นนะคะ ตั้งใจกับการทำสินค้าธุรกิจตัวนี้นะคะ จนเกิดความเชื่อมั่น ซึ่งเราเราบริษัท ดี Network นะคะ มีนโยบายในการสร้างผลิตสินค้าที่เป็นนวัตกรรมนะคะ ตอบสนองกับชีวิตคนไทยปัจจุบันนี้นะคะ
ว้าวนะครับ เดี๋ยววันหลังนะครับ แสดงว่ามือเขาเก่งครับ เขามีเขาเรียกว่าแมจิกทางด้านนิ้วนะครับ เดี๋ยววันหลังเราต้องไปเยี่ยมนะครับ ให้เขานวดสปาให้ด้วย และนอกจากนั้นยังมีเรื่องของอาหารเสริมที่ดูแลสุขภาพด้วย
ใช่ค่ะ
ซึ่งเป็นนวัตกรรมครับท่านผู้ชมนะครับ นวัตกรรมตัวไหนนะครับที่นะครับ พี่สุดาศรีเนี่ยนะครับได้ทานเข้าไปนะครับ แล้วก่อให้เกิดเป็นผู้สุดาศรีนะครับ จากที่สูญเสียความทรงจำไป แล้วก็ย้อนกลับมาคืน คือตัวไหนครับ
ก็เป็นสินค้าบำรุงเกี่ยวกับทางทางด้านสมองนะคะ
ครับ
ก็ในการครั้งแรกที่เรารู้จักท่านเนี่ย ท่านก็มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพทางด้านความจำนะคะ ก็ได้แนะนำให้ท่านทานเกี่ยวกับเรื่องของสมองบำรุงความ ความจำนะคะจากการที่ท่านทานไปแล้วเนี่ย
อืม
ท่านก็ได้สัมผัสถึงความจำที่ได้กลับคืนมานะคะ ก็ทำให้เรามีความมั่นใจนะคะ ด้วยเดิมเนี่ยเราก็มั่นใจในผลิตภัณฑ์ของ
ครับ
ดี Network อยู่แล้วนะคะ ยิ่งคนที่มีวิชาชีพทางด้านพยาบาลเนี่ยมาการันตีในความผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยทำให้เรารู้สึกว่ายิ่งมั่นใจยิ่งยิ่งขึ้นนะคะ ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยได้ทดลองทานนะคะ
ครับ นะครับ พี่สุดาศรีครับ นะครับ ตัวที่พี่สุดาศรีทานคือสิ่งที่วางตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ขออนุญาตหยิบหนึ่งกล่องนี้นะครับ
ค่ะ
นะครับ ท่านผู้ชมครับ คุณหมูครับ มันคือ
ผลิตภัณฑ์ดีเบมเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการวิจัยนะคะจากประเทศอินเดียนะคะสถาบัน
ครับ ครับ
ซี ดี อาร์ ไอ นะคะ มีจำหน่ายยี่สิบ
อืม
ประเทศทั่วโลกนะคะ
อืม
โดยทางบริษัท ดี Network เนี่ยได้ซื้อลิขสิทธิ์เพื่อนำมาจำหน่ายนะคะ
ครับ
เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์เจ้าเดียวในประเทศไทยนะคะและณปัจจุบันนี้เนี่ยทางท่านประธานบริษัทของ
อือฮึ อือฮึ
ดี Network นะคะก็ซื้อลิขสิทธิ์เพื่อที่จะจำหน่ายที่ประเทศ
ครับ อืม
อีกต่างประเทศอีกสี่ประเทศนะคะก็คือมีพม่าลาวเขมร
ครับ ครับ
นะคะ
พี่
เวียดนาม
เวียดนามนะคะ
เวียดนามด้วย
รวมประเทศไทยเป็น ห้า ประเทศนะคะเราถือว่าเป็นสุดยอดนะคะ
ครับ
ณ ปัจจุบันสินค้าที่เกี่ยวกับทางด้านสมองนะคะ
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมนะครับที่มอบมาให้กับประชาชนชาวไทย
ใช่
และอีก ห้า ประเทศในอาเซียน
ค่ะ
คำถามหนึ่งสำคัญกับพี่สุดาศรีครับ ครั้งแรกที่กินนะครับ นะครับ และพอกินเข้าไปเสร็จแล้วกี่วันอ่ะ มันถึงดีขึ้น
ประมาณสองสัปดาห์นะคะที่เรารู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลง
ครับ ครับ
คือความจำเก่าๆเนี่ยเรายังพอจำได้บ้างแต่สิ่งใหม่ๆเนี่ยเราจะจำไม่ได้เลย
อืม ครับ อืมครับ
นะคะ โดยเฉพาะผู้คนที่มาใหม่เนี่ย
อืม ครับ
เรารู้จักหน้าแต่เราไม่รู้จักชื่อเขา
อ้อ
บางครั้งรู้จักชื่อแต่เดี๋ยวเดียวก็จำไม่ได้นะคะเพราะนั้นเนี่ยจำคนได้เฉพาะหน้าตา
ครับ อือฮึ ครับ
บางครั้งก็ยังจำเอ๊ะ คนในในที่ทำงานเดียวกัน
<chuckles> เออ
ก็จำไม่ได้ว่าเขาอยู่แผนกไหน
ทั้งๆที่เขานั่งอยู่ข้างๆเราเนี่ยทุกวันเลย
เขาก็บอกว่า หัวหน้าหนูก็อยู่ห้องติดกับหัวหน้าไง
เออ
จำเขาไม่ได้ว่าเขาอยู่ในส่วนไหนของหน่วยงานเรา
อืม อืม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 
นะคะแต่หลังจากรับประทานดีเบรมไปได้สองสัปดาห์เนี่ย
ครับ
เราเริ่มจำอะไรได้นะคะตอนนั้นก็แปลกใจเหมือนกันว่าเอ๊ะ
อืม ครับ
ความจำเราดีขึ้นแล้วนี่
อืม
แล้วก็ทานมาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็สังเกตตัวเอง
อืม ครับ
เรื่อยๆมาว่ามันดีขึ้นเป็นลำดับ
ครับ
นะคะ จนปัจจุบันเนี่ยคิดว่าดีขึ้นประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
เยี่ยม เยี่ยมครับ นะครับ ข้อมูลต่างๆ จริงๆแล้วที่เรามานั่งออกรายการเนี่ยนะครับ ข้อมูลอาจจะยังลงไปในไม่ลึกนะครับ ถึง testimonial นะครับ ถึง paper ต่างๆ นะครับ คุณหมูครับ เราสามารถ อ่า search นะครับ หรือว่าค้นหาข้อมูลตรงนี้นะครับ ที่มันเป็นข้อมูลเกี่ยวกับ ดีเบรม ได้จากที่ไหนอีกบ้างครับ
อ่าก็เรา search คำว่าพืชพรหมินะคะตรงนี้เนี่ยก็จะมีงานวิจัยต่างๆรองรับนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็สถาบันที่ทำวิจัยตัวนี้ก็คือ
อ่าฮะ
ซี ดี อาร์ ไอ ของประเทศอินเดีย
ครับ
นะคะค่ะ
นอกจากนั้นนะครับ เรายังมีนะครับ ถ้าใครสนใจ รู้สึกว่าคุณหมูนะครับ จะมีซีดี
ค่ะใช่ค่ะ
นะครับ ที่เป็นนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของนะครับ ดีเบรน นะครับ
ค่ะ
แล้วก็นะครับ เรื่องของว่าทำไมมันฟื้นฟูขึ้นมา
ค่ะ
นะครับ มารับได้ที่ไหนครับ ซีดี นี้
อ่า
หรือว่าสามารถ insert ผ่าน YouTube เข้าไปได้เลย
ใช่ค่ะ
ครับ แวะเข้าไปนะครับ อ่า ผ่านเข้าไปใน YouTube จะสามารถนะครับ ค้นหาข้อมูลเหล่านี้ได้
ค่ะใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็นอกจากนั้นครับท่านผู้ชม นอกจากสุขภาพที่ดีแล้ว ความทรงจำกลับมาแล้ว ผิวสวยกลับขึ้นมาแล้ว มันยังมีนะครับ เขาเรียกว่าความร่ำรวยกลับมาด้วย
ใช่ค่ะ
นะครับ ตรงนี้เป็นความลับไหมครับ
ไม่เป็นความลับเลยนะคะก็ตรงนี้เนี่ยท่านใดที่สนใจนะคะกินอาหารเสริมมีสุขภาพดีนะคะยังสามารถสร้างรายได้เป็นอาชีพของเราได้นะคะ
งั้นเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะครับ พี่สุดาศรีแล้วก็คุณหมูเนี่ยนะครับ แล้วก็ท่านบริหารท่านอื่นด้วย จะมาเล่าให้ฟังว่าสุขภาพดีด้วยความทรงจำกลับมาด้วย
ค่ะ ค่ะ
สวยด้วย และยังร่ำรวยด้วย จะทำยังไงดีสักครู่เดียวครับ